สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูอีท ครูรุ่งอรุณวงศ์ทาโส ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ครูอีทจะพานักเรียนไปเรียนรู้กันในเรื่องวัฒนธรรมสี่ภาคค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
วัฒนธรรม หมายถึงสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงามของมนุษย์ เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในสังคมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา ซึ่งวัฒนธรรมแบ่งออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ หนึ่ง คติธรรม เป็นสิ่งที่คนในสังคมนำมาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต เกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม สอง วัตถุธรรม เป็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นขึ้น เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ เช่น ที่อยู่อาศัย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ สาม เนติธรรม เป็นสิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อบังคับและควบคุมพฤติกรรมของสมาชิกในสังคม สี่ สหธรรม เป็นสิ่งที่แสดงถึงแนวทางปฏิบัติในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม เช่น จารีต ประเพณีค่ะ ต่อไปเรามาดูวัฒนธรรมและประเพณีในภาคต่างๆของประเทศไทยกันต่อค่ะว่ามีด้านใดบ้าง หนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ วัฒนธรรมการรับประทานอาหาร อาหารมักมีรสจัด เช่น ลาบ ส้มตำ น้ำตก นิยมกินคู่กับข้าวเหนียวค่ะ วัฒนธรรมการแต่งกาย ผู้หญิงจะนุ่งผ้าซิ่นหรือผ้าถุง สวมเสื้อแขนยาวผ่าหน้า ติดกระดุม ผู้ชายนุ่งผ้าสโลง สวมเสื้อผ่าหน้า ติดกระดุม และมีผ้าขาวม้ามัดเอว วัฒนธรรมด้านภาษา เช่น บักหุ่ง แปลว่ามะละกอ งึด แปลว่าแปลกใจ แซ่บ แปลว่าอร่อย วัฒนธรรมด้านประเพณี มีประเพณีที่สำคัญเช่น ประเพณีไหลเรือไฟ ประเพณีแห่ผีตาโขน และประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ สอง ภาคเหนือ ได้แก่ วัฒนธรรมด้านการรับประทานอาหาร เช่น ข้าวซอย ขนมจีนน้ำเงี้ยว แกงโฮะ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มเป็นน้ำพริกที่นิยมกินกับแคบหมูค่ะ วัฒนธรรมด้านการแต่งกาย ผู้หญิงสวมเสื้อหม้อห้อม นุ่งผ้าซิ่นยาว มีลวดลายสวยงาม ผู้ชายจะสวมเสื้อหม้อห้อมสีคราม นุ่งกางเกงครึ่งแข้งที่เรียกว่าเตี่ยว วัฒนธรรมด้านภาษา เช่น อู้ แปลว่าพูด มะฟักแก้ว แปลว่าฟักทอง ลำ แปลว่าอร่อย วัฒนธรรมด้านประเพณี ภาคเหนือมีประเพณีที่สำคัญเช่น ประเพณีปอยลูกแก้ว ประเพณียี่เป็งค่ะ สาม ภาคใต้ ได้แก่ วัฒนธรรมด้านการรับประทานอาหาร คนในภาคใต้นิยมรับประทานอาหารที่มีรสจัดมากกว่าภาคอื่น เช่น แกงไตปลา แกงส้ม ส่วนผักที่นิยมรับประทานคือ สตอและลูกเหนียงค่ะ วัฒนธรรมด้านการแต่งกาย ผู้หญิงจะสวมเสื้อคอกลม แขนสามส่วน สำหรับผู้หญิงชาวมุสลิม จะมีผ้าคลุมศีรษะ นุ่งผ้าซิ่นปาเต๊ะ ผู้ชายสวมเสื้อคอตั้ง กางเกงขายาว มีผ้าสโลงพันรอบเอว สวมหมวก วัฒนธรรมด้านภาษา เช่น แหลง แปลว่าพูด ขี้ฮก แปลว่าโกหก ชมพู่ แปลว่าฝรั่ง วัฒนธรรมด้านประเพณี ภาคใต้มีประเพณีที่สำคัญคือ แห่ผ้าขึ้นธาตุ ประเพณีชักพระ หรือลากพระ ซึ่งมีทั้งแบบบนบกและในน้ำค่ะ สี่ ภาคกลาง ได้แก่ วัฒนธรรมด้านการรับประทานอาหาร ภาคกลางเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ จึงมีอาหารที่หลากหลาย เช่น ต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน พะแนง น้ำพริกปลาทู และนิยมรับประทานคู่กับข้าวสวย วัฒนธรรมด้านการแต่งกาย ผู้หญิงจะห่มสบาย นุ่งผ้าซิ่นยาว หรือนุ่งโจงกระเบน ผู้ชายสวมเสื้อคอกลมตั้ง นุ่งกางเกงขายาว หรือโจงกระเบน วัฒนธรรมด้านภาษา เป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารกันทั่วทุกภาค และใช้ในภาษาราชการ วัฒนธรรมด้านประเพณี ภาคกลางมีประเพณีที่สำคัญคือ ประเพณีรับบัวโยนบัว และประเพณีวิ่งควายค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะว่าประเทศไทยของเรานั้นมีวัฒนธรรมและประเพณีที่หลากหลาย แตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่น ดังนั้นเด็กๆควรช่วยกันอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมเหล่านี้ให้คงอยู่ต่อไป แล้วพบกับครูอีทในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ